สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ กับ วี ไอ พี เช้าบ่ายเนาะประจำที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมปี หกหก นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด สอง กับ หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า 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 แปด แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด ห้า แปด แปด สอง ห้า หนึ่ง ห้า แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สอง แปด หนึ่ง จับคู่กับ ห้า แปด แปด ห้า แปด สอง สอง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปนี้คือ e บาย สองกับสี่ หกกับแปด สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สอง แปด ถ้าจะให้ดีก็เอาศูนย์มาใส่ จะใส่หน้าหรือใส่ท้ายก็ได้ สี่ สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ แปด สี่ เก้า สอง สี่ หก สี่ หก แปด สอง หก ศูนย์ หก แปด สอง หรือจะสอง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สี่ สอง หก สอง แปด สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ หก สี่ แปด หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก แปด แปด ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ แปด หก อย่างนี้ก็ได้เนาะก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อ สองกับแปดมาเหมือนกันนะ ต่างกันหนึ่งกับห้า สี่กับหก ห้าแปดหนึ่ง ห้าแปดสอง ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อ ใครจะเล่น วี ไอ พี ก็เล่นเนาะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ